นายกรัฐมนตรีสั่งระดมทุกหน่วยช่วยผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหว หลังจากที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้รับรายงานเหตุเกิดแผ่นดินไหวในเมียนมาและแรงสั่นไหวกระทบถึงประเทศไทย จึงสั่งประชุมเร่งด่วนในขณะที่ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตกำชับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบทั้งการอพยพผู้ป่วยในโรงพยาบาลประชาชนที่อาศัยตามบ้านเรือนอาคารสูงพร้อมทั้งสั่งการให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเร่งกู้สัญญาณโครงข่ายโทรคมนาคมให้กลับมาใช้ได้โดยเร็ว
พร้อมกันนี้ค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้ทุกภาคส่วนเร่งดำเนินการในทันทีค่ะโดยให้กระทรวงกลาโหมจัดหายุทโธปกรณ์ในการบริการประชาชนทั้งรถโรงครัวรถขนส่งพร้อมกับเตรียมกำลังพลซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบค่ะกระทรวงสาธารณสุขให้มีการเตรียมแพทย์สำรองและเตียงเสริมให้เพียงพอต่อการให้บริการเตรียมการเยียวยาด้านจิตใจให้กับผู้ได้รับผลกระทบกระทรวงมหาดไทยให้มีมาตรการที่ชัดเจนในการแจ้งเตือนภัยและเงินเยียวยาต้องถึงมือประชาชนโดยเร็วค่ะกระทรวงคมนาคมตรวจสอบโครงสร้างพื้นฐานอย่างเข้มงวดกระทรวงการท่องเที่ยวให้ตรวจสอบโรงแรมสูงเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวส่วนทางกรุงเทพมหานครค่ะให้เร่งค้นหาผู้เสียหายซึ่งทั้งหมดนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้รายงานผลภายใน1สัปดาห์และต่อเนื่องเป็นระยะระยะค่ะ